อ่าตอนนี้เราก็อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะ เดินไปบริเวณถนนดินสอนี่นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวในเส้นถนนดินสอนี้นะทุกคน ว่าเส้นนี้จะมีความคลาสสิก อะไรบ้างนะฮะ ผมจะเดินไปให้สุดตั้งแต่ต้นถนนดินสอ จนถึงบริเวณศาลาว่าการกรุงเทพนะฮะบริเวณลานคนเมืองตรง เสาชิงช้าเลยนะทุกคน เราเดินมาถึงบริเวณเสาชิงช้าแล้วนะทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการมากอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดสุทัศน์เลยนะนี่นะฮะทุกคน นี่เป็นเทวสถานนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ลานคนเมืองนะฮะ ด้านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะฮะ ยิ่งใหญ่ ลานคนเมืองนี่ก็เอาไว้จัดกิจกรรมของกรุงเทพมหานครนะซึ่งจัดกิจกรรมบ่อยมากเลยนะทุกคน แต่ผมเคยมา รู้สึกว่าอีเวนต์ล่าสุดจะเป็นอะไรอะโกโกวาผมจำไม่ได้ละนี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นเสาชิงช้า หน้าวัดสุทัศน์เลยนะ ตรงข้ามเลยศาลาว่าการกรุงเทพนะ แลนด์มาร์ค หน้าศาลาศาลาว่าการกรุงเทพนะทุกคน